สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง อาร์ พี มาได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่พันธ์นะคะ เรียนอยู่ที่คณะอะไรคะ
พาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ
อืม อยู่ที่มหาลัยจุฬาใช่
จุฬาลงกรณ์ใช่
เดี๋ยวเราจะมาถามก่อนคำถามแรกเลยคืออยากถามว่าทำไมถึงเข้าคณะนี้ เพราะอะไร
เออก็ ถ้าตอบแบบสวยๆก็จะบอกว่า แต่ว่า <laughs> ถ้าตอบแบบความจริงเอาความจริงดีกว่าเพราะไม่มีสวยๆเออก็เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้าคณะอะไรค่ะ
ชม โอเค อื ม
ก็จะแบบพี่เรียนคณะนี้แล้วก็
อืม
พี่ก็เลยไซโคให้แม่เราให้แม่ไซโคต่อ
มาที่เรา
ใช่
ก็เลยได้เข้าคณะนี้เลย
ใช่ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากเข้าแต่ว่าคณะที่อยากเข้าที่บ้านไม่ให้เข้า
แต่จริงๆแล้วเราก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรความสามารถเรื่องวิชาคณิตอยู่พอตัวใช่ไหม
อือหือก็เลยแบบเออไม่ได้ไม่ได้แบบทรมานมากที่ต้องเข้าก็คิดว่าเออทำได้แหละก็เลยเข้ามาประมาณนี้
อืม อืม แล้วก่อนหน้านี้นี่เรียนเป็นสายอะไรคะ
สายศิลป์ภาษาค่ะ
แต่เก่งคณิตคือเก่งเนาะ เก่งมาก
ก็ขอบคุณที่อวย
คำถามต่อไปจุดเด่นของคณะนี้คืออะไรคะ
จุดเด่นคืออาหารอร่อยที่ไม่ใช่โรงอาหารตัวเองมีพื้นที่แบบมี space เยอะแล้วกัน
อืม
แบบมีห้องสมุดอ่ะอันนี้มีทุกคณะอยู่แล้วแล้วก็จะมีแบบ feel เป็นเลาส์อะสองที่รวมๆคือมี space ให้อยู่สามที่
พื้นที่ก็แล้วส่วนใหญ่จะได้เรียนเป็นเกี่ยวกับอะไรคะตอนนี้
เลย ก็ถ้าตอนนี้เอาเอาที่ผ่านมาตั้งแต่คืนที่แล้วแล้วกันเนาะก็จะมีแคลคูลัสมี econ มีแล้วก็บัญชีแล้วก็อังกฤษก็จะวนอยู่แค่ประมาณนี้ตอนปีหนึ่ง
อืม
อืม
เรียนบัญชีนี่เครียดไหมคะยากไหม
เครียดค่ะ ก็สำหรับเราสำหรับเราอ่ะเครียดเพราะว่า มันแบบอุ๊ย เออนั่นแหละคือแบบมัน ว่าไงอ่ะ เป็นอะไรที่ใหม่อ่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนไม่ใช่อะไรที่แบบไม่เหมือนตอนมัธยมที่อ่ะเราไม่ตั้งใจเรียนเราก็ยังทำได้แต่บัญชีคือถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราทำไม่ได้
อืม อืม อืม
เลยใช่
ส่วนใหญ่จะได้เรียนเจาะลึกไปเกี่ยวกับอะไรคะ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็จะเป็น พื้นฐานการทำบัญชี
อืม
ก็จะแบบ ปีหนึ่งก็จะนั่งทำบัญชีมืออยู่ประมาณนี้ใช่ key account key account ก็ใช่
แล้วแบบว่า ถ้าคนที่เขาแบบไม่ค่อยละเอียดรอบคอบในการแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าได้ไหม
เข้าได้นะเอาจริงๆเข้าได้แต่ว่าเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่น เพราะว่าแบบ
อืม
บัญชีอะมันคืออุ้ยขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันคือการทำ ทำแบบโจทย์ข้อหนึ่งอะ เราต้องทำต่อไปเรื่อยๆถ้าเราผิดที่หนึ่งก็จะผิดทั้งหมด มันจะแบบล้มเป็นโดมิโนใช
อืม อืม
่
แล้วส่วนใหญ่นี่คือแบบว่าทำงานเป็นงานเดี่ยวหรือว่างานกลุ่ม
งานเดี่ยวค่ะ งานกลุ่มเรียกว่ามีแบบมีให้ตามหลักสูตรเฉย
แล้วงานกลุ่มส่วนใหญ่นี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะเป็นประมาณไหน
ๆอืมถ้าตอนนี้เหรอก็จะ feel หาตัวอย่างบริษัทมานั่งทำตามโจทย์ที่เขาให้ใช่
อืม
อือฮึแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานเดี่ยว ถ้าเป็นบัญชีวิชาบัญชีนะก็จะยังไม่มีงานอะไรมากขนาดนั้นก็จะมีแค่แบบนั่งทำบัญชีไปวันๆใช่
อืม อืม ก็ปวดหัวไปวันๆไปเลยโอเค่
ใช
แล้วสังคมเด็กบัญชีส่วนใหญ่เป็นยังไง อ่า
อื มถ้าบัญชีบัญชีนะ
<laughs>
ส่วนใหญ่ที่เห็นคือแยกย้ายกันกลับบ้านหลังเรียนเสร็จแต่ก็จะมีคนที่เขาทำกิจกรรมอยู่อยู่ด้วยคือแบบมันแบบ
จบ อืม
mix อะมันก็อยู่ด้วยกันเออมีหลายประเภท
อืม อืม แล้วเอ่อกิจกรรมของคณะบัญชีส่วนใหญ่จะเป็นแนวไหนคะ
เรียกว่ามีทั้งงานราษฎร์งานหลวงค่ะ <laughs> สำหรับทั้งแบบว่าไงทำกิจกรรมแบบเอาสนุก
อืม
อืมแล้วก็ แบบเอา port
อืม
ใช่ ก็จะแบบมีทำสโมมีรับน้อง open house อะไรแบบเนี้ยที่จะแบบเออเราไปทำได้ อ๋อแล้วก็ จะมีงานบาสบอลบัญชีที่เพิ่งผ่านมา
อืม
กับมทอันนั้นก็จะแบบมีงานให้ทำหลากหลายเลยทั้งแบบมีเต้นมี
อืม อืม
มีแบบไปคุม sound พิธีกรอะไรมีเยอะเลยแล้วก็จะมี งานแบบแข่งเคส แบบ อืมเป็น feel ธุรกิจอ่ะ ก็คืออันเนี้ยจะเยอะมากเรียกว่าแบบมีมาให้สมัครทุกอาทิตย์เลย
อ๋อ ก็คือตรงตรงสายเลย
ตรงสายเลย
ใช่ แล้ว ที่เขาพูดกันว่าเรียนคณะบัญชีหรือเรียนเกี่ยวกับบัญชีจบไปมีงานทำแน่นอนนี่คิดว่าเป็น fact ใช่ไหมคะ
อืมมันก็เป็น fact อยู่นะคือไม่เลือกงานไม่ยากจนอ่ะ
<laughs> ถูกต้อง
เออใช่คือแบบมันก็จะมีทั้งงานที่แบบเป็นที่ต้องการ
อืม
แบบตลาดต้องการแล้วก็งานที่เราสามารถเบนสายไปได้อะ
อืม
แบบ เราอาจจะอะตรงตัวก็คือทำบัญชีหรือไม่ก็ไปเป็น audit ผู้ตรวจสอบบัญชีหรือไม่ก็แบบไปทำ
อืม
marketing แบบไปสายบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เพราะว่าเราก็เรียนทางด้านนี้มาด้วยเหมือนกันแล้วมันก็เป็นอะไรที่เรา
อืม
adapt ได้อือหือ
อืมแล้วอาชีพ audit นี่คือเขาทำประมาณเขาได้ทำอะไรบ้าง
โอ้อันนี้ อ่ะเอาที่รู้ก่อนนะ <laughs> ก็คือส่วนใหญ่ก็จะ
ได้ได้
ตรวจสอบบัญชีให้ อ่าลูกค้า
อืม
แบบ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันในบริษัทใหญ่ Big Four
อื
อ่าฮะแล้วก็ต้องไปนับสตงนับสต็อกอะไรอย่างนี้ของลูกค้า
ม อืม
ใช่ก็งานหนักมาก
แต่รวย
แต่รวยเพราะว่าไม่มีเวลาใช้เงิน
อ๋อ
ใช่
รวยรวยอย่างเดียวค่ะแต่ว่าไม่มีเวลาแค่นั้นเลย
ใช่เรียกว่าแบบ รวย แต่ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าขนาดเวลานอนยังไม่มีเลย
อืม โอคิดว่ามันหนักพอๆกับการเรียนหมอไหมที่เราคิดถ้าใน
คิดว่าพอๆกันเลยนะถ้าแบบนับชั่วโมงทำงานอ่ะก็คือเรียกว่า
อืม ปั่นจนตาแตก
ปัญ ใช่ปัญหาเดียวกันคือดูรวยแบบดูเงินเยอะนะแต่พอหารออกมาแล้วอ่ะเงินมันก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม
ว่าไงอะสับแบบ
ไม่ได้คุ้มกับแรงที่เราอืม
ใช่ คือ เอ่ออะไรนะ audit อะใน อะถ้าเอาแบบบริษัทยอดนิยมของบัญชีก็คือ Big Four อะคือเป็นที่ต้องการตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนลาออกทุกปี
อืม
คือแบบที่เขาพูดกันอยู่เดี๋ยวนี้คือ
อืม
เข้าไปอ่ะไม่เจอ senior ไม่เจอรุ่นพี่เลยคือแบบเพราะว่ามีแต่มีแบบ
อืม
ว่าไงอะเด็กจบใหม่เข้าไปหมดเลยแบบส่วนใหญ่อะเพราะว่าเขาลาออกกันไปหมดแล้วอยู่กันได้ไม่กี่ปี
อ๋อ อืม อืม แล้วประมาณปีไหนคะเราถึงจะได้ฝึกงาน
อืมถ้าส่วนใหญ่ที่จะประมาณปีสามขึ้นปีสี่
อืม
ใช่
ออดิตค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ฝึกงานกัน ก็แบบ feel มันพอเริ่มมีประสบการณ์ก็ไปฝึกงานกัน
อืม
เผลอๆอาจจะฝึกกันได้ตั้งแต่ แบบ ปิดเทอมปีแรกๆถ้าอยากฝึกก็คงได้ฝึกมันแล้วแต่แล้วแต่คนอืม
ก็แล้วแต่คนด้วยว่าเขาอยากค้นคว้าอะไรเกี่ยวกับ
อืมใช่แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะแบบปีสามขึ้นปีสี่ใช่ค่ะ
อืม อืม แล้ว ถ้าจะออกไปทำธุรกิจก็คือเรียนสายบัญชีก็ได้นี่ใช่ไหมคะเกี่ยวกับบัญชี
ก็ได้นะเพราะว่าเราก็เรียนการจัดการอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อืม
ใช่แล้วก็เท่าที่ดูหลักสูตรตอนนี้ของปีหนึ่งบริหารกับบัญชียังไม่แตกต่างกันมาก
อืม
อือฮึ
อืม แล้วด้วยความที่ เอ ไอ หรือว่าเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ย <laughs> เขาพัฒนาไปเยอะมากแล้วถ้าถ้าสมมติว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาแทนสายบัญชีคิดว่าเขาสามารถเข้ามาแทนเราได้เลยได้ไหม
เรียกว่าเข้ามาแทนได้ในบางส่วน
อืม
ในแบบ อะอย่างการแบบ T account ทำบัญชีคือมันเป็นรูทีนอะมันสามารถแทนได้
อืม
แต่มันก็จะมีส่วนที่แบบยังจำเป็นต้องใช้คนจริงๆอยู่
อืม
ซึ่ง แน่นอนว่านักบัญชีอย่างเราก็ต้องแบบ ว่าไงอะพัฒนาตัวเองให้ไปเหนือกว่า เอ ไออยู่ตลอด
อืม อืม หรือว่าจริงๆแล้วก็คือเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเราหรือเปล่าอ๋อตัวช่วย
ใช่ใช่เขาเป็นตัวช่วยเรา
ก็ถือว่าดีเลยเราก็จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวอะไรเยอะขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าถ้าให้ทำเองหมดอ่ะคือแบบด้วยความที่มันเยอะอะเนาะมันก็จะมีแบบ human error อะไรประมาณนี้อยู่ถ้าเอ
อืม
ไอ เข้ามาก็จะทำให้มันแบบถูกต้องมากขึ้นใช่
แล้วคิดว่าเอ่อคนที่เขาจะเข้ามาเรียนเกี่ยวกับสายบัญชีเนี่ยเขาต้องมีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับอะไรประมาณหนึ่ง
อืมเรียกว่าการคิดวิเคราะห์ให้เป็นระเบียบละกัน
อืม
คือไม่จำเป็นต้องเก่งคณิต เอาจริงเข้ามาบัญชีแทบไม่ได้ใช้คณิตด้วยซ้ำนอกจากเรียนวิชาแคลคูลัส
อืม
ที่เรียนแค่เทอมเดียวแล้วก็หมดเลยสิ่งที่เราต้องเก่งคือกดเครื่องคิดเลขค่ะ
อืม อืม อืมแล้วก็
จำเป็นมาก
ละเอียดรอบคอบด้วย
ใช่ความรอบคอบเพราะว่าอย่างที่บอก
อืม
ได้
แล้วคำถามสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนะคะคืออยากจะฝากอะไรกับน้องๆไหมคะที่สนใจเกี่ยวกับคณะบัญชีสายนี้ค่ะ
อืมก็ ไม่ตกงานค่ะถ้าสมมติว่า เรามีความสามารถ <laughs> แรงไหมก็เออคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็มี เอ ไอ อะเนาะอืมแต่ก็มันเป็นอาชีพที่ก็ค่อนข้างจะตกงานยากอยู่
อืม อืม
มันถ้าเข้ามาเรียนเราก็จะเบนไปได้หลายสาขา
อืม
มันเป็นการบริหารอย่างหนึ่งอืม
ก็ถือว่าเป็นแบบว่าพื้นฐานเกี่ยวกับว่าเราจะออกไปทำงานเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ก็ถือว่าดีเลย
อืมลองเข้ามาเรียนถ้าสมมติว่าสนใจด้านนี้
อืม เอาละค่ะเข้ามาเรียนได้นะคะนิเทศเอ้ยไม่ใช่นิเทศ <laughs> บัญชีจุฬานะคะอ๋ออยากรู้ตอนเข้ามาเนี่ยนี่คือเข้ายากไหม
อืมตอนปีเรา ยากก็ยากไหมก็ยากเอ้ย
อันนี้เข้าเป็นรอบอะไรคะ
รอบสาม
อืม
ถ้า เรียกว่าไม่ยากแต่คะแนนสูงดีกว่าข้อสอบมันไม่ยากเพราะว่ามันใช้คณิตสองใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เออแต่ว่ามันก็ต้องแบบละเอียดรอบคอบแล้วก็คะแนนอ่ะมันค่อนข้างที่จะสูงมากการแข่งขันสูง
อืม อืม
ก็จะยากตรงนี้มากกว่า ใช่
ค่ะก็เตรียมตัวกันดีๆนะคะแล้วก็ขอจบคลิปนี้แล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเทิดพระนาม